สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะ กวางจะมาอัปเดตพลังงานให้กับเพื่อนๆประจำปี 2022 นะคะ ก็จะเป็นภาพรวมพลังงานนะ การงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ โดยที่วันนี้นะกวางก็จะเป็นการอ่านพลังงานแบบโดยรวมคร่าวๆนะคะ ว่าในปี 2022 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ มันจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรนะคะ จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆบ้าง ในมิติต่างๆ ตามที่กวางได้บอกไปเนาะ ยังไงกวางก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมพลังงานนะคะ ว่าในช่วงปี 2022 นะคะ เพื่อนๆจะมีภาพรวมประมาณไหนนะ ขอภาพรวมพลังงานให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรหน่อยค่ะ 4ถ้วยนะคะ 8 ดาบ แล้วก็ 1 ดาบ กวางว่า ในส่วนของตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ย เพื่อนๆจะมีภาวะความเบื่อๆกวางว่ามันอาจจะเป็นในจังหวะที่เพื่อนๆรู้สึกว่าเรามีความเบื่อหน่าย ทีนี้ในความเบื่อหน่ายตรงนี้เนี่ยแต่ละคนอาจจะเป็นมิติที่แตกต่างกันนะเนาะ บางคนอาจจะเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อในภาพรวมของชีวิตเรา หรือว่าบางคนอาจจะเบื่อเรื่องของการงานเนาะ แต่ก็รู้สึกว่าในโดยองค์รวมอะค่ะ มันจะมีพลังงานอบอวลของความรู้สึกที่มันรู้สึกเบื่อๆ มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ แต่จริงๆแล้ว4ถ้วยอะค่ะ ถ้ามองดีๆนะจะเห็นว่าจริงๆแล้วอะคนคนนี้ที่เขารู้สึกเบื่อๆเนี่ย จริงๆแล้วมันมีสิ่งดีๆอะที่รอเขาอยู่อะรอบตัวเลย แต่เพียงแต่ว่าเขาเองนั่นแหละที่ เหมือนกับไม่ได้มองดูแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ สิ่งดีๆหรือว่าพลังงานดีๆที่อยู่รอบๆตัวเนาะ มันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ ทีนี้มันก็เลยทำให้เราไปโฟกัสกับสิ่งนั้น ต่อให้เห็นไหมคะว่ามีสิ่งดีๆอ่ะมีถ้วยที่พยายามหยิบยื่นมาให้เราตรงหน้าเนาะ แต่เราก็รู้สึกไม่สนใจ หรือว่าอีกนัยนึงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆอาจจะได้รับโอกาสบางอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มันเหมือนกับว่าโอกาสที่ได้มา มันก็อาจจะยังไม่ตรงใจเรา แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้น่ะมันกลับไม่ได้ มันก็เลยเป็นภาวะของความเบื่อเบื่อหน่ายๆในช่วงต้นปีเนาะ ทีนี้ในกลางปีอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะค่อนข้าง เราจะค่อนข้างรู้สึกเหมือนแบบคนที่เหมือนถูกมัดถูกตรึงเอาไว้ แล้วรู้สึกว่า มันเหมือนคนที่มืดแปดด้านน่ะ มันเหมือนคนที่เรารู้สึกว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราหาทางออกไม่ได้ ทีนี้ปัญหาตรงเนี้ยกวางมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆมันจะเป็นความรู้สึกที่อบอวลน่ะ กวางว่ามันจะต่อเนื่องมาจากต้นปี มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆคาดหวัง แต่มันไม่ได้อย่างที่คาดหวัง แต่สิ่งที่ได้มามันเป็นอีกแบบนึง ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเพื่อนๆก็เลยไม่รู้ว่าเราจะตัดสินใจอย่างไร มันเหมือนคนที่เนี่ยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะว่าเหมือนกับเราอะถูกมัดแล้วก็ถูกดาบอะขวางอยู่ คือเรารู้สึกว่าเราอะออกไปจากปัญหาตัวนี้ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วนะคะ ดาบตรงนี้นะคะ ทั้ง8เล่มเนี่ย มันไม่ได้ขวางผู้หญิงคนนี้อยู่นะ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆน่ะเอาผ้าไปผูกตาตัวเองไว้ มันก็เลยทำให้เราอะไม่เห็นทางออกของปัญหาเนาะ ทีนี้อาจจะต้องระมัดระวังความที่เราอาจจะแบบ เหมือนไปมองสิ่งต่างๆในด้านลบมากเกินไป ตั้งแต่ช่วงต้นปีไปถึงกลางปีเนาะ มันเหมือนกับว่า เราไปพยายามโฟกัสในสิ่งที่มันไม่ได้ ทีนี้มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับถูกปิดตา แล้วก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันแย่จังเลย ทำไมมันแบบมันไม่มีทางออกให้กับเราเลย อะไรแบบประมาณนี้เนาะ ทีนี้ แต่ในช่วงปลายปีนะคะ ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะเริ่มแบบมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น คือจากช่วงต้นปีไปถึงกลางปีอะ กวางรู้สึกว่าในภาพรวมของตัวเพื่อนๆน่ะ มันค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงที่มันมรสุมนิดนึง แต่มรสุมตรงนี้กวางไม่ได้เห็นปัญหาที่เกิดจากภายนอกนะ แต่กวางรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาในด้านกับความรู้สึก หรือว่าภาวะอารมณ์ของเรามากกว่า เพราะว่าทั้ง4ถ้วยและ8ดาบเนี่ย คือเป็นคนที่เหมือนกับ ปัญหามันเกิดจาก วิธีการมอง หรือว่าวิธีการคิด หรือว่าสิ่งที่เราไปโฟกัสนะเนาะ ทีนี้ก็รู้สึกว่าในช่วงปลายปีอะค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มแบบ เราจะเริ่มเข้าใจ เราจะเริ่มมีความเข้าใจกระจ่างแจ้งในใจมากขึ้นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอะ เหมือนเพื่อนๆหาทางออกได้ เพราะว่า1ดาบมันคือความชัดเจน ความกระจ่างแจ้ง การแก้ไขปัญหาได้ คือเหมือนกับว่าในช่วงต้นปีกลางปีเนี่ย เพื่อนๆอาจจะใช้ในลักษณะของความเป็นแบบ emotional หรือว่าความรู้สึก มากกว่าในทางความคิด ทีนี้ในช่วงปลายปีอะ เพราะไพ่1ดาบมันคือคนที่แบบไปพยายามคิดวิเคราะห์ แล้วก็หา เหมือนกับเพื่อนๆไปหาทางออกมาแล้วว่า เฮ้ย จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันมีทางออกนะ แล้วเพื่อนๆก็แบบรู้แล้วด้วยว่ามันจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไง แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าทิศทางที่เราจะไปทางไหน ซึ่งก็รู้สึกว่าปลายปีอะ ทุกๆอย่างมันจะคลี่คลายลง ต่อให้ปัญหาไม่ได้ถูกแก้ แต่เรารู้แล้วว่าเราจะแบบ ไปทางไหน ทิศทางไหน แล้วก็เราจะมองปัญหาตรงนี้ยังไงเนาะ ดีนะคะ คือพอพลังงานมันจบสวยในช่วงปลายปีอะ มันก็จะรู้สึกว่า คือแบบว่า คือนึกออกไหมว่าถ้าเกิดว่าต้นปีพลังงานดีแล้วปลายปีพลังงานที่แบบไปจบขมวดปมไม่ค่อยสวยอะ ก็รู้สึกว่า คือถามว่ามันดีไหม มันก็อาจจะแล้วแต่คนมอง แต่กวางจะชอบแบบอะไรที่แบบว่าพอจบท้ายปีแล้วมันจบสวย มันจะรู้สึกว่าเราจะก้าวข้ามปีใหม่ไปแบบรู้สึกดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการงานนะคะ โอ้ แต่การงานค่อนข้างดีนะคะ การงานเพื่อนๆได้10เหรียญไนท์ถือถ้วยแล้วก็ได้7ไม้เท้าก็มีความรู้สึกว่าในช่วงต้นปีอะจริงๆแล้วภาวะของการงานอะค่อนข้างมั่นคงมากๆ คือก็รู้สึกว่างานที่ทำอยู่นี่แหละ มันก็ยังเป็นงานที่มั่นคงแล้วก็ให้เขาเรียกอะไรอะให้ผลตอบแทนกับเราได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็การงานเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราทำก็ แบบได้อย่างที่เราคาดหวังหัวหน้างานหรือว่าคนรอบข้างก็ค่อนข้างที่จะชื่นชม เนาะคือการงานนี่คือปังสุดแล้ว10เหรียญนะคะ แล้วก็ในช่วงกลางปีเนี่ยเพื่อนๆจะเหมือนกับได้รับโอกาสทางการงานใหม่ๆมันจะมีโอกาสดีๆที่เข้ามาหรือจะได้คู่ partner ที่ทำงานแล้วเรารู้สึกถูกคอถูกใจอาจจะเป็นคู่ partner คนใหม่ เพื่อนร่วมงานคนใหม่ หรือว่าอาจจะเป็น โอกาสทางการงานใหม่ๆเข้ามา ทีนี้ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ friendly นะคือมันก็ไม่ใช่ว่า friendly จ๋าแต่ว่าเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่จริงใจแล้วก็เป็นคนที่เราทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่าเราไว้ใจเขาได้ แล้วก็สามารถที่จะแบบทำงานร่วมกันแล้วมันราบรื่นลื่นไหลช่วงกลางปีเนาะจะมีใครสักคนนะคะที่เข้ามาเป็นแบบคนที่ทำให้เราแบบทำงานไปได้ลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็แบบว่าเขาก็จะนำพาให้เราทั้งสองคนนี่แหละประสบความสำเร็จมากขึ้น ทีนี้ในช่วงปลายปีอะค่ะก็รู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่การงานค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยนะ แต่ว่าการเหนื่อยตรงนี้เหมือนกับเพื่อนๆสู้ไหวนะ เพราะว่า7คทามันคือคนที่หรือว่า7ไม้เท้าเนาะคือคนที่ยืนหยัดต่อสู้ก็รู้สึกว่าในงานในช่วงปลายปีอาจจะหนักนิดนึง แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ได้ท้อเพราะว่า7คทาคือคนไม่ท้อคือคนที่แบบพร้อมตั้งรับตั้งลุกคือพร้อมลุกขึ้นสู้แบบเต็มที่มากๆในช่วงของในเรื่องของการงานก็ค่อนข้างดีนะคะลื่นไหลไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของการเงินนะคะขอพลังงานการเงินหน่อยค่ะ4ดาบนะ The Lovers นะคะ แล้วก็8ถ้วยในเรื่องของการเงินนะก็รู้สึกว่าเพื่อนๆค่อนข้างจะแบบเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะเขาเรียกไงดีอะ เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วในจุดที่เราเป็นอยู่4ดาบมันคือคนที่รู้สึกว่า มันเหมือนอยู่ในจุดที่เราจะเรียกว่าอิ่มตัวมันก็ไม่ใช่แต่มันเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วเราผ่อนคลายเราไม่ได้รู้สึกเครียดเรารู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่เราแบบ สบายๆเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสอดคล้องกับ10เหรียญเพราะว่ามันเหมือนกับว่าในเรื่องของงานนะเพื่อนๆก็ประสบความสำเร็จแบบ ถ้าเรียกว่าสูงถ้าเรียกมันมีเลเวล0ถึง10มันก็คือเลเวล10อะเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเพื่อนๆรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้แบบมีความกังวลเท่าไหร่แล้วก็ในช่วงของกลางปีนะคะจะมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะแต่ว่าโอกาสตรงนี้กวางมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆค่อนข้างลังเลนะว่า เราจะคว้าโอกาสนี้ดีไหมเพราะ The Lovers มันคือทางเลือกเนาะกวางรู้สึกว่ามันจะมีเนี่ยคือมันอาจจะมาพร้อมกับไนท์ถือถ้วยไนท์เหนือ โอกาสนี้อาจจะมาพร้อมกับไนท์ถือถ้วยคนนี้ก็ได้นะแต่เหมือนกับเพื่อนๆรู้สึกว่า เราก็ยังลังเลอยู่นะสองจิตสองใจว่าเราจะแบบรับโอกาสทางการเงินที่จะแบบเอ้ยไปลองทำสิ่งนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าโอกาสเนี้ยค่อนข้างจะดีนะแล้วก็ดูมีทิศทางที่ดีด้วยถ้าเกิดว่าเราจะลองไปทำเนาะ น่าสนใจนะคะโอกาสในช่วงกลางปีนะทีนี้ก็รู้สึกว่าพอมันมีโอกาสในช่วงกลางปีตรงเนี้ยมันจะนำพามาซึ่ง8ถ้วยคือ8ถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่หันหลังเดินจากสิ่งเก่าแล้วก็มุ่งไปสู่สิ่งใหม่เป็นไปได้ว่าเพื่อนๆอาจจะเลือกที่จะแบบ คือเพราะว่า The Lovers มันมาคู่กับ Knight ถือถ้วยมันเหมือนกับเพื่อนๆจะได้โอกาสใหม่ๆและเพื่อนๆต้องเลือกทีนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยมันขึ้นว่าเพื่อนๆได้7คทาใช่ไหมและการเงินมันคือ8ถ้วยก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะสอดคล้องกันตรงนี้นะว่าเพื่อนๆอาจจะตัดสินใจที่จะไปเลือกเส้นทางการงานใหม่ๆแล้วมันก็เลยจะต้องแบบมันเหมือนกับมันต้องไปเริ่มใหม่แล้วก็มันต้องมีการที่แบบว่าเหมือนกับเราต้องไปต่อสู้ฝ่าฟันหรืออีกนัยนึงก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของงานเสริม option เสริมทีนี้พอมันไปเริ่มต้นใหม่ปุ๊บอะมันเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างที่เพื่อนๆก็ต้อง ยอมที่จะละทิ้งไป ก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีการแบบเขาเรียกไงยอมที่จะเสียเงินไปบางส่วนกับบางอย่างเพื่อเป็นการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบไปมุ่งหน้าหาความสำเร็จที่มันแบบสดใสขึ้นอะไรเงี้ยในช่วงของปลายปีอาจจะมีการได้เสียเงินแต่ว่าก็รู้สึกว่าการเสียเงินตรงนี้มันเป็นการลงทุนเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะขอพลังงานความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะ5ไม้เท้านะคะแล้วก็เด็กถือถ้วยนะ แล้วก็ควีนดาบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ กวางอ่านควบเลยนะเพราะกวางรู้สึกว่า เพื่อนๆได้ต้นปีได้5คทาก็มีความรู้สึกว่าในช่วงต้นปีนะระวังสมมติถ้าเป็นคนโสดเนาะก็รู้สึกว่าช่วงนี้เพื่อนๆจะว้าวุ่นใจ5คทาเนี่ยมันคือการตีกันในหัวสมองของตัวเองก็เป็นไปได้หรือว่าการตีกันกับผู้อื่นแต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนโสดเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆค่อนข้างที่จะมีความสับสนอยู่ในใจแล้วก็มันเหมือนกับ เราไม่รู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเหมือนกับเราอาจจะได้เจอกับใครบางคนที่รู้สึกว่ามันถูกอกถูกใจแต่เราก็เหมือนไม่แน่ใจว่ามันจะควรที่จะเดินหน้าไหมหรือว่าไม่ควรที่จะเดินหน้าเหมือนเพื่อนๆเต็มไปด้วยการตีเหมือนความคิดมันตีกันอยู่ในหัวสมองค่ะว่าเราจะเอายังไงดีเราควรที่จะแบบลองเริ่มต้นคุยไหมหรือว่าเราควรที่จะแบบอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองสำหรับคนที่มีคนคุยเนาะหรือว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าคนที่มีคนแบบพูดคุยสานสัมพันธ์อยู่ด้วยก็มีความรู้สึกว่าระมัดระวังการที่ มันจะมีดราม่าเกิดขึ้นและดราม่าตรงนี้มันน่าจะมาจากการที่มีคนหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์คำว่าหลายคนตรงนี้เป็นไปได้ทั้งในกรณีที่ เป็นคนของเรานำพาเข้ามาที่เป็นคนอื่นเนาะ อาจจะเป็นเรา 2-3 คนก็เป็นได้ 3 4 5 6 เป็นไปได้หมดเลย หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ คนในครอบครัวของเราเนาะ เข้ามามีบทบาทกับคนใน กับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคนในครอบครัวของเขา หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นเพื่อนของเรานี่แหละที่มาให้คำปรึกษา ซึ่งมันจะมารุมมาตุ้มแบบเกิดความสับสนในมันซึ่งมันทำให้เกิดความสับสนในใจของเรา เพราะจริงๆ5คทามันคือภาพของคนที่แบบ มีความว้าวุ่นใจ ซึ่งว้าวุ่นใจตรงนี้มันเกิดจากการที่มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งต้องระมัดระวังในช่วงกลางปีนะว่ามันอาจจะมีปัญหาหรือดราม่าเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าระมัดระวังมากๆ เพราะปลายปีเพื่อนๆได้ควีนดาบ ก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆแบบ เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่อยากที่จะอยู่ในสภาพที่มันมีการแบบ ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งหรือภาวะของดราม่าเกิดขึ้นจากกลางปีนะเพื่อนๆเหมือนเลือกที่จะแบบชูดาบขึ้นมาเนาะเพื่อปกป้องตัวเองแต่ระมัดระวังนะคะเพราะว่าควีนดาบคือคนที่แข็งนอกอ่อนในนะแสดงว่าจริงๆแล้วภาวะจิตใจของเราอะค่ะยังไม่เข้มแข็งเลยจากปัญหากลางปีเนาะเพียงแต่ว่าเราเหมือนพยายามเอาเกราะเอาเสื้อเกราะเอาชิลมาหุ้มตัวเราไว้เนาะถือดาบเพื่อมาแบบว่าทำให้ตัวเราดูเหมือนเข้มแข็งขึ้นแต่จริงๆแล้วกวางว่าภาวะจิตใจเพื่อนๆอะยังอ่อนไหวอยู่ทีนี้ควีนดาบอะต้องระมัดระวังว่าเราอาจจะตัดสินใจอะไรโดยที่ ใจร้อนอาจจะตัดใครบางคนหรือว่าตัด ไม่ว่าจะตัดคนรักของเราหรือว่าตัด เพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยคำพูดการกระทำที่มันอาจจะมีความพูดจาไม่รักษาน้ำใจเนาะแต่มันจะเป็นในเชิงประชดประชันหรือว่าแบบท้าเลิกอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังเนาะว่าคำพูดของเรามันอาจจะไปกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราเองหรือว่ากระทบกับคนรอบข้างเนาะ เหมือนที่กวางบอกนะว่าอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงปลายปีนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาให้ไพ่คำแนะนำนะ คำแนะนำนะคะ The Fool 1 เหรียญแล้วก็9เหรียญ จริงๆแล้วกวางรู้สึกว่าในเรื่องของการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นนะสำหรับปีนี้ของเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆได้1เหรียญ9เหรียญแล้วก็ The Fool มันคือโอกาสใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเหมือนที่กวางบอกเพื่อนๆจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาทางการงานและการเงินเข้ามาซึ่งโอกาสตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วกวางรู้สึกว่ามันไม่ได้มาบ่อยๆมันเป็นโอกาสที่อาจจะนำพาเพื่อนๆไปสู่ภาวะการเงินแล้วก็การงานที่มั่นคงมากๆเลยเนี่ยแล้วมันนำพาเพื่อนๆไปสู่9เหรียญซึ่งแต่กวางรู้สึกว่าโอกาสตรงนี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็คือโอกาสมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเขาเรียกไงเนี่ยมันจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆจะต้องกล้าที่จะออกไปเผชิญกับมันแล้วก็กล้าที่จะแบบตัดสินใจไปลองทำมันหรือว่ายื่นมือไปรับโอกาสตรงนี้เนาะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าโอกาสเนี้ย มันมาก็จริงแต่ว่าเพื่อนๆจะเปิดรับพลังงานไหมมันต้องขึ้นอยู่กับ The Fool ด้วยคือ The Fool คือคนที่กล้าออกไปเรียนรู้กล้าออกไปที่จะแบบไปทำมันโดยที่ไม่กลัวว่าจะล้มอ่ะแล้วก็ไม่กลัวว่าจะเจ็บทีนี้ก็มีความรู้สึกว่า ไพ่อยากจะแนะนำว่าโอกาสตรงนี้นะมันอาจจะดู มันอาจจะดูมีความน่ากลัวไปสักหน่อยแต่ว่าทีนี้เพื่อนๆต้องตัดสินใจเอาเองเนาะเพราะกวางรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานการเงินซึ่งอาจจะนำพาเพื่อนๆไปสู่จุดที่แบบมันคือพอ9เหรียญมันคือคนที่แบบ คือ abundance หรือว่าเขาเรียกไงดีเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแล้วในเรื่องของการเงินเนาะคือเพราะฉะนั้นน่ะโอกาสนี้ที่เข้ามาก็ลองพิจารณาดูว่าเราเหมาะกับโอกาสนี้ไหมเราเหมาะกับมันไหมเราแบบเราชอบไหมถ้าเราชอบแล้วมันใช่ก็ลองดูค่ะกวางว่า The Fool มันคือแต่มันต้องเปิดใจนะเพราะ The Fool มันจะไม่ใช่คนที่แบบไปแบบกลัวๆกล้าๆมันต้องแบบไปกล้าลองกล้าเสี่ยงเนาะประมาณนี้นะคะกวางรู้สึกว่าปีนะจะเป็นปีที่ปังมากๆสำหรับเพื่อนๆในเรื่องของการงานการเงินนะคะแต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเนาะเหมือนที่กวางได้พูดไปโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมพลังงานให้กับเพื่อนๆประจำปี 2022 นะคะยังไงกวางก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe ช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะที่เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์รายเดือนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ